PATCH TEST คือการทำการทดสอบเพื่อหาสารที่แพ้หรือหาสาเหตุในคนไข้ที่เป็นผิวหนังอักเสบจากผื่นแพ้สัมผัสนะคะหรือผิวหนังอักเสบเรื้อรังค่ะโดยเราจะหาสารที่แพ้โดยการทำการทดสอบโดยการแปะแผ่นที่หลังนะคะแผ่นนั้นเนี่ยเราจะแปะประมาณ5วันโดยใน5วันนี้ผู้ป่วยต้องมาอ่านผลกับหมอได้2ครั้งค่ะสารที่เอามาทดสอบเนี่ยจะขึ้นกับประวัติของผู้ป่วยว่าสงสัยแพ้สารกลุ่มไหนเช่นสารกันเสียน้ำหอมโลหะต่างๆแล้วเราก็จะเลือกสารนั้นมาแปะที่หลังนะคะโดยการแปะเนี่ยก่อนการแปะเนี่ยเราต้องเตรียมตัวด้วยการอาจจะต้องงดยากลุ่มยากดภูมิหรือว่ายากลุ่มสเตียรอยด์ในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะ PATCH TEST เป็นการทดสอบในผู้ป่วยที่เป็นผิวหนังอักเสบนะคะโดยเฉพาะผิวหนังอักเสบที่สงสัยผื่นแพ้สัมผัสนะคะโดยการเป็นการนำสารที่เราสงสัยมาแปะที่ผิวหนังซึ่งใช้เวลาประมาณ5วันนะคะซึ่งต่างจากวิธีอื่นคือวิธีอื่นเช่นการสะกิดผิวหรือการเรียกว่า prick test นะคะหรือการเจาะเลือดอันนั้นจะเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นลมพิษเฉียบพลันหรือว่าภูมิแพ้ผิวหนังโดยสารที่ใช้ทดสอบก็ต่างกันค่ะและการเจาะเลือดหรือ prick test จะใช้เวลาสั้นกว่าค่ะ การเลือกผู้ป่วยที่นำมาทดสอบ PATCH TEST นะคะเราจะเลือกจากผู้ป่วยที่เราสงสัยที่มีภาวะ 1 ผิวหนังอักเสบชนิดผื่นแพ้สัมผัส 2 ผิวหนังอักเสบชนิดเรื้อรังซึ่งยังหาสาเหตุไม่ได้หรือเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่ผื่นเห่อขึ้นนะคะหรือกลุ่มที่ 3 ผู้ป่วยที่มีผิวหนังอักเสบเรื้อรังในกลุ่มอาชีพเฉพาะที่สัมผัสสารเคมีเยอะๆเช่นบุคลากรทางการแพทย์อาจจะมีการสัมผัสถุงมือหรือว่าน้ำยาเคมีต่างๆช่างทำผมคนที่ทำงานในโรงงานต่างๆค่ะ แต่ PATCH TEST เนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้ทำในคนไข้ที่ใช้เครื่องสำอางแล้วเกิดสิวขึ้นนะคะเพราะมันผ่านคนละกลไกกันซึ่งมีคนไข้หลายคนที่มาขอทำเทสเพื่อที่จะดูว่าแพ้เครื่องสำอางไหนที่ทำให้สิวขึ้นซึ่งอันนี้มันทำไม่ได้ หรืออยากทำเฉยๆอยากรู้ว่าเราแพ้อะไรโดยที่ไม่เคยมีผื่นมาก่อนอันนี้เราก็ไม่แนะนำให้ทำค่ะ หากผู้ป่วยท่านไหนมีโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังและยังไม่ทราบสาเหตุหรือสงสัยแพ้สารบางอย่างก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลผิวหนังอโศกได้หรือว่าทักมาทางเพจได้ค่ะ